สวัสดีชาวธนูค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 13 มีนาคมนะคะ คุณได้สี่ดาบกลับหัว เขาได้คิงถือคทา วันนี้คุณธนูต้องระวังปัญหาเก่านะคะ อาจจะตามกลับมากวนใจคุณได้ ทั้งเรื่องสุขภาพนะคะ เรื่องของการงาน แล้วก็เรื่องความสัมพันธ์เลยนะคะ มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในอดีต แต่ว่าสามารถส่งผลในปัจจุบันได้นะคะ เตรียมตัวรับมือให้ดีนะ แฟนได้ไพ่ดีนะคะ คิงถือคทาก็แปลว่าเขาจะควบคุมสถานการณ์ต่างๆ ได้ดีขึ้นนะคะ เรื่องงานเรื่องเงินดีนะคะ มีความเป็นผู้นำสูงแล้วก็ประสบความสำเร็จ ส่วนเรื่องความสัมพันธ์เนี่ยเขาก็จะเป็นผู้นำเช่นเดียวกัน ถ้ามีปัญหาอะไรเนี่ยแฟนจะเป็นฝ่ายที่เคลียร์นะคะ มีไพ่ communicate clearly แล้วก็ reconciliation แปลว่า เมื่อคุณสองคนได้พูดคุยกันเคลียร์ใจกันเนี่ยก็จะสามารถกลับมารักกันได้เหมือนเดิมนะคะ ไม่ต้องห่วงนะ คนโสดสนิทนะคะ มีแนวโน้มที่จะได้เจอคนรักเก่าที่เคยเลิกกันไป เคยมีปัญหากันนะคะ กลับมาคราวนี้ความสัมพันธ์จะดีขึ้นนะคะ